นะครับเดินออกกำลังมาวิ่งเบาๆนะครับ ที่ สวนสาธารณะนะครับ หลังหมู่บ้านผม เป็นสวนขนาดใหญ่เลย นะครับคล้ายๆสวนลุมอย่างเงี้ยฮะ นะครับแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ย มีคนไปวิ่งเยอะมาก นะครับ เพราะว่าที่สวนสาธารณะนี้รู้สึกจะเปิดตั้งแต่ตี 5หรือว่าตี 5:30เนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยว นะครับ ก็ได้เดินวิ่งประมาณผมว่าน่าจะ2รอบกว่าๆนะ ฮะจริงๆปกติผม ไม่ค่อยตื่นเช้ามาเดินวิ่งอะฮะแต่รู้สึกว่าวันนี้บรรยากาศมันดีแล้วก็ ฝนมันไม่ตก แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยผมก็ยังไม่ได้มีนัดหมายไปดูฮวงจุ้ยหรือว่ามีแขกมาพบที่ไหนนะฮะก็ แต่งตัวแล้วก็ออกไปเดินเลยนะครับ ผมมานึกขึ้นได้นะครับว่าเมื่อวานนี้ผมมานั่งดูคอมเมนต์นะครับของ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ FC ทุกท่านนะครับคอมเมนต์กันมาอย่างมากมาย นะครับบางคนก็ มาบอกว่าดวงตัวเองกำลังขยับดีขึ้นแล้วเหมือนกับจะมีข่าวดีในเรื่องของงานนะครับหรือการติดต่อประสานงานต่างๆเริ่มจะเข้าที่ขึ้น แต่ก็มีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ค่อยเข้าที่นัก นะครับยังคงติดติดขัดขัดอยู่บ้างบางคนก็ ไม่ happy ในเรื่องของความรัก หลายคน นะครับมีเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวเองนั้น happy สบายใจกับ ไม่ค่อย happy ไม่ค่อยได้อย่างใจที่ต่างกัน นะครับเราจะสังเกตในคอมเมนต์ว่าหลายๆคนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินการทำมาหากินมากแต่บางคนเขา ฐานะหรือว่าความสำเร็จในเรื่องการเงินเขาโอเคอยู่แล้ว นะฮะแต่ว่าเรื่องของคู่ครองความรักเขาไม่ค่อย happy ผมก็ มาสะดุดอยู่กับหลายๆคอมเมนต์ของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับที่ นะครับหลายคนบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับอาจจะ1-2 เดือนหรือบางคนเนี่ยย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ปีที่แล้วบอกว่า ไม่ค่อย happy นักนะครับในเรื่องของการเงินการ ทำธุรกิจต่างๆมีความรู้สึกว่ามันชะลอตัวมันไม่ค่อย success ไม่ค่อย happy เหมือนก่อน นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าคำว่าเหมือนก่อนเนี่ยคือย้อนหลังไปกี่ปีแต่เอาเถอะนะครับในทางโหราศาสตร์ผมได้ถือโอกาสจังหวะตรงนี้ อธิบายให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎได้ฟังกันชัดๆดีกว่านะ คือชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเอาไม่ต้องเอาไกลมากหรอกตั้งแต่ช่วงประมาณพฤษภามิถุนากรกฎาอะไรก็แล้วแต่ ดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์เนี่ยอยู่ในเรือนวินาศของคุณ นะครับไปได้ตำแหน่งเป็นประแล้วก็อยู่ในเรือนวินาศของคุณ แล้วก็จะมีดาวเสาร์นะครับที่ถอยหลังมาแล้วก็มาร่วมอยู่กับดาวราหู คู่มิตรใหญ่ แต่ก็เป็นการถอยหลังมาร่วมกับดาวราหูที่ไปอยู่ในเรือน มรณะ นะครับ แต่เอามีแต่อีกนะครับแต่ให้คุณรู้ไว้ว่าอีกไม่กี่วันนี้ นะครับดาวพฤหัสจะเดินเร็ว นะครับย้ายราศีนะครับไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า มหาอุด นะฮะถึงไคลแม็กซ์แล้วนะครับ แล้วก็ไปทับกับลัคนาราศีกรกฎเว้ย นะครับทับกับลัคนาราศีกรกฎซึ่งเป็นการทับลัคนาราศีกรกฎในแบบที่เรียกว่าได้ทั้ง ตำแหน่งมหาอุด นะครับแล้วก็ไปได้โยกเกณฑ์พิเศษได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์ภารตะฮินดู นะครับเป็นโหราศาสตร์ชั้นสูงนะครับเขาเรียกโหราศาสตร์ภารตะฮินดูเขาไปได้ตำแหน่งเป็น ปัญจมหาบุรุษโยค นะปัญจมหาบุรุษโยคปัญจที่แปลว่า5นะครับ เป็นตำแหน่งที่โคตรดีของ ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ฉะนั้นซินแสหมิงเชื่อว่า นะครับตามรอบวงโคจรแบบนี้ จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ หยิบจับทำอะไรจะสำเร็จได้ดีได้ง่ายขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะ ใครที่รอตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ ใครที่มีความรู้สึกว่าไอ้ชิบหายที่ผ่านมาเหมือนกับแม่งดวงตกว่ะเหมือนกับแม่งทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คิดเลยชะตาชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ยิ่งขึ้น จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น หรือใครที่มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ก้าวหน้า <coughs> ไม่ค่อยก้าวหน้าไปทางทิศทางไหนเลย นะรู้สึกว่าย่ำอยู่กับที่จังหวะโอกาสที่ดีของคุณมาแล้ว นะโอกาสจังหวะที่ดีของคุณมาแล้วผมเชื่อว่าคุณน่าจะหยิบจับอะไร ได้คล่องตัวได้สำเร็จดีกว่าเดิม นะ เคลียร์ไหม นะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ นะฮะ น้ำหนักตัวขึ้นนิดหน่อย <laughs> นะน้ำหนักตัวขึ้นนิดหน่อย นะฮะแต่บางคนถ้าเกิดว่ามีความนิยมในการรับประทานอาหารหรือของจุกจิกก็ต้องระวังเหมือนกันนะมันอาจจะน้ำหนักขึ้นเยอะก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องยิบย่อยนะฮะอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณจะมีข่าวดีจากธุรกิจนะครับทางไกล นะหรือต่างประเทศ นะครับ หรือ นะฮะ สวัสดีครับ คุณฮะ หรือใครที่ มี นะครับ ทำเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียอยู่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนนะการสร้างตัวตน หรือการค้าขายออนไลน์ในแพลตฟอร์มทางโซเชียลอยู่ ทำไปแล้วก้าวหน้าไปดีบ้างยังไม่ไปถึงไหนบ้าง <coughs> โอ้ยสำลัก หรือ กำลังลุ้นว่ามันจะก้าวหน้าไปในทิศทางใด ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้รู้เลยว่า จังหวะที่ดาวพฤหัสมาทับลัคนาของคุณตรงนี้ นะครับ สิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะก้าวหน้าไปได้ดีมาก ก้าวหน้าไปได้ดีมาก แล้วก็เป็นการก้าวหน้าไปในแบบที่คุณเองมีความรู้สึกสนุกคือ happy กับมันเลยก่อนหน้านี้เอาคนเราทำอะไรแล้วแม่งย่ำอยู่กับที่อ่ะหรือก้าวหน้าช้ามันก็ไม่ happy ถูกไหมแต่นี่ก้าวหน้าไปได้ดีมาก ก็ <coughs> จะมีความสำเร็จนะครับกับงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกโซเชียลตรงนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดี นะนี่ผมอธิบายแบบละเอียดแบบ detail ละเอียดละเอียดเลย นะฮะ ทีนี้ นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎ อีกอย่างหนึ่งที่คุณ นะฮะละเลยไม่ได้เลย จำเป็นต้องทำคือการหาความรู้เพิ่มเติม จะเป็นการเรียนแบบเป็นกิจจลักษณะเป็นการเรียนแบบ เรียกว่าคอร์สสั้นๆหรือ take course อะไรก็แล้วแต่ จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ IT เกี่ยวกับเรื่องของ AI เกี่ยวกับเรื่องภาษาแล้วแต่ งานที่คุณเข้าไปทำหรือรับผิดชอบอยู่นะ คุณหาเวลาไปเรียนแล้วคุณแม่งชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จมาก บอกไว้ให้เลย นะครับ ชัดเจนเหลือเกินอ้าวแล้วมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยมีเรื่องที่ต้องระวังไหม มี อยู่ พยายามอย่าไปสร้างศัตรู คุณคงไม่อยากสร้างศัตรูอยู่แล้วล่ะแต่บางทีมันจะบางจังหวะเว้ย มันก็มีศัตรูมีคนที่ไม่ค่อยปรารถนาดีกับเราเข้ามาได้ถูกไหมแต่ก็ต้องบอกว่าอย่าไปสร้างศัตรูเพิ่ม ใครไม่มีศัตรูอยู่แล้วถือว่าดีมาก ใครที่มีศัตรูอยู่นะครับพยายามอย่าไปทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวที่วุ่นวาย กว่าเดิม นะ แต่ข้อแปลกอย่างหนึ่งนะครับศัตรูคู่แข่งขันที่คุณเคยมีมาก่อนหน้านี้นะครับ จะแพ้ภัยไปเองนะแต่ไม่ใช่ว่าคุณไปต่อความยาวสาวความยืดนะ จะแพ้ภัยไปเองนะครับแล้วสุดท้ายศัตรูคู่แข่งขันเนี่ย ก็จะ เหมือนกับมัน ไม่ติดใจกันแล้วต่างฝ่ายต่าง ทำมาหากินทำมาหาแดกของตัวเองไม่เอามาเป็นเรื่องจุกจิกนะฮะนี่ก็คือว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้ด้วยนี่คือนัยยะสำคัญเลย นะฮะและช่วงนี้มันเป็นช่วงที่จังหวะที่ดาวพฤหัสที่มันจะย้ายในวันที่2ตุลาคมเนี่ย มันก็ <coughs> มีความเป็นมหาอุดอยู่ นะชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีโอกาสจะได้ที่ดิน นะฮะได้มรดก ได้ของมีค่าต่างๆนะฮะบางทีคำว่ามรดกบางคนฟังแล้วตกใจเฮ้ยจะมีใครเป็นอะไรบอกว่าคือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะยกให้คุณก่อนก็ได้ นะฮะหรือเขามีที่ดินมีอะไรอยากจะให้คุณ จัดการหรือมอบให้ก็ให้กันเฉยๆก็มีความเป็นไปได้ นะครับและนี่ก็คือนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งหมด จริงๆแล้วเนี่ย ผมดูไว้โดยละเอียดทั้งในไลฟ์สดทั้งใน คลิป ต่างๆและ แต่ถือโอกาสตรงนี้มาอธิบายอีกครั้งเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมนั่งไล่ดูนะครับ คอมเมนต์จากเพื่อนๆสมาชิกเนี่ย ก็ในไลฟ์สดนั่นแหละโอ้โหชาวลัคนาราศีกรกฎเยอะมาก แสดงว่าคุณก็รอการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะแต่มีอย่างหนึ่งในเรื่องความรักนะฮะบอกเสริมไว้จริงๆเนี่ยเราคุยกันอยู่ในหมวดของดาวพฤหัส แต่ก็อดไม่ได้ที่จะหยิบยกพวกดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวราหูมาอธิบายให้ฟังด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าคนที่ยังโสดอยู่ นะฮะจะคบใครเนี่ยความรักก็ไปได้นะ แต่อย่าไปเปิดเผยมาก หรือบางทีไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือฝ่ายตรงข้ามหรือทั้งสองคน อาจจะ ยังไม่อยากที่จะเปิดเผย นะครับให้คนอื่นรู้เดี๋ยวนี้มันมีการเปิดเผยหลายอย่างการไปเดินควงกัน ก็เปิดเผยการเปิดเผยทางโซเชียลมีเดียก็ถือว่าเปิดเผยถูกไหมในยุคสมัยก่อนมันยังไม่มีพวกโซเชียลมีเดียตรงเนี้ย มันก็นะครับมันถือว่าเป็นการเปิดสาธารณชนอย่างนี้เขาเรียกว่าเปิดเผยแต่ว่าเอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันในช่วงจังหวะตรงเนี้ย มึงคบใครเนี่ยอย่าเพิ่งไปเปิดเผยอย่าเพิ่งไป show off มาก รักกันไปก็ดีแล้ว นะครับรักกันไปก็ดีแล้วไม่ต้องไป กระเยี่ยนกระหือรืออยากจะมา show off อะไรมากมายนี่บ้านเพื่อนผมนี่หว่าผมต่อเติมใหม่ นะฮะเนี่ยถ้าเกิดทำในสิ่งเหล่านี้ได้ผมว่าคุณก็จะปลอดโปร่งแล้วก็มีความสบายใจขึ้น นะนี่ก็คือสิ่งที่หยิบยกมาฝากกันส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วมีแฟนเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นตัวเป็นตนแล้ว นะฮะมันจะมีระหองระแหงจุกจิกอะไรกันบ้างนะครับเธอต้องการอย่างนั้นฉันต้องการอย่างนี้บ้าง ให้มึงมองข้ามไปเลย นะฮะพยายามคุยกันในเรื่องของ อนาคตในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆอย่าไปเอาเรื่องยิบย่อยเช่นสมมุติว่าเรามีแฟนเป็นกรกฎ แล้วเขาเป็นคนขี้หึงเป็นคนชอบจับผิดมากก็พยายามมองข้ามๆไปหรือพยายามมองเป็นเรื่องสนุกเรื่องตลกเรื่องอะไรไปถ้ามันทำได้แบบเนี้ย ดี นะฮะแล้วก็มาโฟกัสในเรื่องของการเงินเพราะว่าในขาหนึ่งที่มันไปเป็น เสาร์กับราหูเป็นมรณะเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นคู่มิตรใหญ่ด้วย แล้วก็ไปอยู่ในเรือนที่ดาวราหูแม่งมีกำลัง นะฮะเป็นมหาอุดแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะก็ประมาณนี้เลย นะครับเอาเป็นคุณไปดูเหอะ กรกฎจะมีอะไรที่หลากหลายกว่าเดิมเข้ามาแน่ๆเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเลย ถ้าใครเป็นกรกฎแล้วเอ๊ะทำไมยังไม่เปลี่ยนแปลงสักทียังย่ำอยู่กับที่คุณไปเช็คใหม่ไปคุณอาจจะไม่ใช่กรกฎก็ได้บางคนมันเข้าใจผิดอ่ะซินแสหมิงก็บอกเป็นรอบที่ 1,854,999.99 เลยว่าเขาหาจากลัคนา คำว่าลัคนาคือดูตามวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดมาคำนวณร่วมกันไม่ได้หมายถึงเกิดเดือนกรกฎาคมแล้วมึงจะไปขี้ตู่ว่าตัวเองเป็นคนกรกฎหรือมาเกิดเดือนสิงหาคมแล้วก็ไปขี้ตู่เอาเองว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีสิงห์ไม่ใช่เข้าใจผิด นะก็พยายามบอกตลอดย้ำตลอด นะฮะเสียงมันอาจจะดูดุหน่อยเวลาพูดถึงเรื่องลัคนาเนี่ย ไม่ดุเลยไม่ได้คิดอะไรเลยอธิบายเฉยๆแค่นี้แหละนะ นะฮะนะดุที่ไหนเล่า อย่างเงี้ยนะฮะอธิบายให้ฟังนะก็ไปดูรายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วฟังให้ตรง นะเอาเป็นว่าย้ำอีกรอบลัคนาราศีกรกฎ ชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นหลังจากดาวพฤหัสย้ายขยับเดินหน้าตรงนี้2ตุลาคมไปถึงประมาณธันวาคมแล้วเดี๋ยวมันจะย้ายกลับมาที่เดิมแล้วก็ย้ายอีกรอบหนึ่งปี69อันนี้มาเป็นออเดิร์ฟแต่ว่าเอาเถอะ มันเป็นช่วงจังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่ดีนะครับอย่างแน่นอน นะซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดี นะโอ้นี่อากาศดีมากเลยไปเดินแล้วแม่งอากาศมันแบบ อากาศเช้าๆนี่มันดีจริงๆนะถ้าไม่ขี้เกียจนะตื่นได้ประมาณเนี่ย ตี 5:30 6 โมงเนี่ยโอ้โหคุณเอ้ย สุดยอด นะเดี๋ยววันไหนตื่นเช้าๆว่างๆไปเดินอีกนะโชคดีครับสวัสดีครับ